จากคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้เล่าประวัติของศัตรูหัวใจคนที่ 3 คิสนะสุบุไป ก็จะมาต่อเนื่องกันเลยนะครับกับหนามหัวใจคนที่ 4 ก็คือ Oka Ruto และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะเริ่มอย่างรวดเร็วเลย แต่ว่าก่อนจะเริ่มนะครับผมขออนุญาตขอบคุณ fan art พวกนี้ก่อน ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากส่ง fan art ลิงก์ Discord ผมแปะไว้แล้วใต้ล่างคลิปเลยนะครับไปดูกันได้เนาะจะบอกว่าโอกาเนี่ยไม่น่าจะเยอะหรอกมั้ง <laughs> โอเคครับ Oka Ruto เนี่ยคือคู่แข่งคนที่ 4 ของอายาโนะไอชิและเธอเนี่ยครับก็ยังเป็นหัวหน้าชมรมลึกลับอีกด้วย ชมรมลึกลับเราเรียกว่าชมรมไสยศาสตร์ก็ได้นะ เบื้องต้นแล้วประวัติโดยย่อของนางนะครับคือโอกาเนี่ยเขาจะเป็นประธานชมรมลึกลับของโรงเรียน เธอเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าผีและปีศาจเวทมนต์ต่างๆเนี่ยครับมันมีอยู่จริง และเธอก็ตั้งใจจะอุทิศทั้งชีวิต เพื่อพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นว่า สิ่งลี้ลับเหล่านี้เป็นเรื่องจริง และในช่วง3สัปดาห์แรกของเกม โอกาจะไม่มาโรงเรียนด้วยเหตุผลที่เป็นปริศนา ทันทีที่เธอกลับมา เธอจะตกหลุมรักเซนไปในทันทีทันใด ราวกับว่าเธอถูกต้องมนต์สะกด โดยความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป เธอจึงเชื่อว่าเซนไปอาจมีพลังเหนือธรรมชาติบางอย่าง และเริ่มศึกษาตัวเขาอย่างจริงจัง โอกาเนี่ยครับคือเขาจะเป็นเด็กสาวที่เก้งก้าง และก็ไม่กล้าเข้าหาสมาคมอะไรเลย ผู้คนส่วนใหญ่ในโรงเรียนเนี่ยจึงมองว่าเธอเป็นคนที่น่าขนลุก ทว่าแท้จริงแล้วเธอไม่เป็นอันตรายกับใครเลย บางคนกลับรู้สึกเอ็นดูในความเงียบขรึมและความคิดอันลึกซึ้งของเธอเสียด้วยซ้ำ บางทีเซนไปเองก็อาจเห็นเสน่ห์บางอย่างในความแปลกประหลาดของเธอก็เป็นได้ ก็จบแล้วครับสำหรับประวัติตัวย่อเนาะ เดี๋ยวเรามาที่ประวัติเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ในเกมปัจจุบันเนี่ยโอกาจะมีบุคลิกแบบ lovestruck ก็คือผู้หลงใหลในความรัก เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าโอกานะครับเป็นตัวละครที่โผล่มาในเกม มันเคยโผล่มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าสถานะของนางตอนนั้นนะครับยังไม่ใช่หนามหัวใจ ซึ่งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลง เธอเคยมีบุคลิกแบบ coward ก็คือขี้ขลาด หากเธอเห็นศพ เธอจะรีบเผ่นออกจากโรงเรียนทันที และโทรแจ้งตำรวจ แต่ถ้าหากว่าเห็นการฆาตกรรมต่อหน้า เธอจะอ้อนวอนขอชีวิตจากอายาโนะไอชิเพราะไม่สัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้ทั้งหมดไว้เป็นความลับ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ใช่แล้วไง นางโดนถอนออกไปแล้วครับ ค่อยโผล่มาทีในตอนสัปดาห์ที่ 4 ซึ่งตัวของโอกาเองเป็นพวกตามติดหรือพวก stalker แต่ไม่ใช่ยันเดเระ เพราะเธอขี้อายเกินกว่าจะทำร้ายใครได้จริงๆ ท่าทางของเธอจงใจให้ดูขี้อาย หวาดกลัวและเข้าสังคมไม่เก่งตั้งแต่ยังเด็กแล้ว เธอมีความหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเหนือธรรมชาติ เช่นผี ปีศาจ สิ่งลี้ลับต่างๆ ซึ่งพื้นฐานแล้วเธอเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างต่ำเลยครับ หากวันหนึ่งทาโร่เซนไปสนใจผู้หญิงคนอื่น เธอจะเสียใจอย่างรุนแรง และยอมถอยทันทีโดยไม่ต่อสู้ ซึ่งโดยปกติแล้วโอกาจะชอบดูวิดีโอ creepypasta นะครับ เป็นเรื่องเล่าหลอนจากอินเทอร์เน็ต เรื่องโปรดของเธอมักเป็นเรื่องโด่งดังบนโลกออนไลน์ นอกจากนี้เธอยังเคยเล่นเกม Corpse Party มาก่อนด้วย ถึงแม้ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วโอกาจะใช้อินเทอร์เน็ตเพียงเพื่อดูวิดีโอ แต่เธอก็ชอบดูรายการล่าท้าผีเช่นกัน ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องนี้พอสมควรนะครับ จนถึงขั้นที่ว่าความสนใจในเรื่องเหนือธรรมชาติของเธอเนี่ยฝังแน่นจนแบบว่าเธอเคยลอบภาวนาให้มันเกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลกแบบซอมบี้ เพราะเธอใฝ่ฝันมาตลอดว่าหากวันนั้นมาถึง เธอใช้โอกาสนั้นให้เป็นความรู้เรื่องสิ่งลี้ลับในการช่วยผู้อื่นได้จริงๆ ซึ่งเธอเองก็เคยเรียกอัญเชิญสิ่งเหนือธรรมชาติในห้องของตัวเองมาแล้วด้วย นอกจากผีปีศาจและมนต์ดำแล้ว โอกะยังเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ในสิ่งมีชีวิตในตำนาน เช่นพรายนางฟ้า กอบลิน หรือแม้แต่เงือก และตั้งใจอย่างแน่ๆว่าสักวันหนึ่งจะต้องพิสูจน์ให้ได้เห็นว่าพวกมันมีอยู่จริง เธอชอบจินตนาการถึงศิลปะการต่อสู้และมักอยากฝันเป็นนักปราบปีศาจนักสู้ ที่ใช้ทั้งวิชาต่อสู้และพิธีกรรมไล่ผีร่วมกัน แม้ในความเป็นจริงแล้วเธอจะขี้อายเกินกว่าจะทำอะไรแบบนั้นได้ แต่เธอก็ชอบปล่อยใจให้ล่องลอยอยู่กับความฝันอยู่เสมอ เธอมองว่าการผสมผสานระหว่างพลังกายและมนต์ขับไล่วิญญาณเป็นสิ่งที่เท่อย่างยิ่ง นอกจากนี้โอกะมักชอบคบหาผู้คนที่ถูกสังคมรังเกียจและถูกเมิน เธออยากเป็นเพื่อนกับโฮรุดะภูเรสึ แต่ฝ่ายนั้นเนี่ยครับพยายามหลีกเลี่ยงเธอ โอกะอยากมีเพื่อนมากกว่านี้ตามที่ยันเดฟบอก แต่เธอเนี่ยครับไม่ใช่คนที่อยู่ด้วยแล้วสนุกเท่าไหร่ เพราะนิสัยของโอกะเองอ่ะเป็นคนที่ขี้อายสนใจแต่เรื่องประหลาดที่คนส่วนใหญ่เนี่ยครับไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตาม มันก็จะมีคนบางส่วนนะครับที่มีใจดี เช่นอามาอุยากะอาสุริโตะหรือฮานาโกะยามาดะ ก็น่าจะยินดีนะครับที่เป็นเพื่อนกับเธอ แม้เธอจะประหลาดและไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าโอกะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เธอน่าจะทำคลิปเล่าเรื่องสยองขวัญในสไตล์ creepypasta เหมือนกันนั่นแหละ ตรงนี้เขาบอกว่าโอกาโรโตะเนี่ยมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียมากเป็นอันดับ 4 รองจากอามาโดยากะนะครับก็คืออันดับที่ 3 ผมพูดไปแล้วใช่ไหมครับว่าอันดับที่2เนี่ยคือคิสนะ และอันดับที่1เนี่ยก็คือเมกามิทำไมหนามหัวใจอโนะมีแต่อินฟลูวะ <laughs> โอกะชอบสะสมของโบราณที่ว่ากันว่ามีคำสาปหรือถูกสิงสถิต หากมีใครมาตบหน้าเธอ เธอจะร้องไห้ออกมาทันที ถ้าหากว่าเธอมีความสัมพันธ์รักใคร่กับใครบางคน เธอจะเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น เพราะเห็นว่าการรักษาความสัมพันธ์นั้นคือเหตุผลสำคัญที่จะไม่สูญเสียคนรักไป หากเธอเห็นใครถูกรังแก เธอจะไม่กล้าไปช่วยตรงๆ แต่จะพยายามสาปแช่งคนที่รังแกในภายหลังแทน และสุดท้ายครับ โอกะชอบใส่มะกอกดำบนพิซซ่าของเธอเสมอ ต่อไปครับก็คือเรื่องยุบยิบยุบยิบเนาะไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ <laughs> ก็คือแนวเพลงที่ชอบครับ โอกะเนี่ยชอบฟังเพลงแนวลึกลับน่าขนลุก และแฝงไปด้วยความหลอนเบาๆ โดยมักจะเปิดฟังไปพร้อมกับการอ่านหนังสือเรื่องสยองขวัญอย่าง creepypasta บนอินเทอร์เน็ต แนวหนังสือที่โปรดปราน เธอชอบอ่านนิยาย สยองขวัญและเรื่อง creepypasta เท่านั้น เรื่องราวให้เต็มไปด้วยความลึกลับ ความมืด และสิ่งที่อยู่นอกเหนือเหตุผล คือสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเธอที่สุด อาหารที่เธอชื่นชอบ ของโปรดของโอกาสแล้วก็คือพายฟักทอง มีลักษณะรสชาติหวานละมุนที่เธอมักจะลิ้มรสในยามเงียบสงบ ขณะที่เธอกำลังจมอยู่ในเรื่องราว สยองขวัญที่เธอรัก ต่อไปผมจะไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครแล้วนะครับอันนี้คือค่อนข้างที่จะสำคัญหน่อย ทาโร่ยามาดะครับคนแรก เช่นเดียวกับคู่แข่งคนอื่นโอกาเนี่ยก็มีใจให้ทาโร่เหมือนกันและจะตั้งใจสารภาพรักกับเขาในวันศุกร์ตอนเย็น เธอเป็นคนที่เชื่อในเรื่องโชคลางและสิ่งลี้ลับอย่างแรงกล้าซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เธอเนี่ยครับหลงรักในตัวเขา วิธีที่ทั้งสองนะครับได้พบกันนั้นเต็มไปด้วยความแปลกประหลาดและชวนขบขันเพราะนิสัยของโอกาสนั้นเป็นคนที่ไม่เหมือนใครเลย หากทั้งคู่คบกันจริงๆ ทาโร่จะกลายเป็นนักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติไปโดยปริยายเลยและหากสถานการณ์มีหญิงสาวคนอื่นพยายามจีบทาโร่แม้เขาจะไม่ตอบรับก็ตาม โอกาจะรู้สึกหึงหวงอยู่เล็กน้อยเธออาจจะไม่กล้าแสดงออกแต่ความรู้สึกนั้นก็ยังคงอยู่ในใจซึ่งตัวของทาโร่เองก็ชอบโอกาเพราะตัวตนของเธอ ความเงียบความขี้อายและความจริงใจ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านความแปลกนั้นคือมันชอบไปทุกคนอ่ะรุ่นพี่แต่มันไม่เคยชอบไอโนะมันตา ต่ำอ่ะ <laughs> มันหน้าหม้ออีทาโร่ <laughs> ต่อไปครับอายโนะไอชิ หากอายโนะเลือกจะผูกมิตรกับคู่แข่งสักคนหนึ่งเธอจะเลือกโอกาสก่อนใครครับเพราะโอกาสเนี่ยเป็นคนที่เปิดใจและไม่ตัดสินผู้อื่นง่ายๆอย่างไรก็ตามโอกาสเนี่ยนางจะมีสัญชาตญาณพิเศษหรือสัมผัสที่6ก็ได้ ซึ่งจะช่วยให้เธอเนี่ยครับรับรู้ถึงอันตราย และเริ่มเข้าใจที่สุดว่า อายโนะเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงสาวธรรมดาแต่มีบางสิ่งบางอย่างจากธรรมชาติเกาะติดอยู่กับเธอ สิ่งที่ทำให้โอกาสทั้งหวาดหวั่นและหลงไหลในเวลาเดียวกันต่อมาเรามาดูกันที่คนอื่นๆกันบ้างนะครับ ซาคิวและอินคิวอันนี้ผมเคยพูดไปแล้ว ในเวอร์ชั่นเก่าของเกมโอกาสนะครับเคยแอบติดตามสองพี่น้องคู่นี้ พยายามหาหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าทั้งสองนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ตามที่ระบุไว้ในโปรไฟล์นักเรียนของเธอ เธอเชื่ออย่างแรงกล้าว่าทั้งคู่เนี่ยครับไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาซึ่งโอกาสเองเนี่ยเพิกเฉยทุกอย่างกับหลักฐานใดๆก็ตามเลยที่ขัดแย้งกับความเชื่อเหล่านั้น ชินฮิงฮางุ ตามข้อมูลในโปรไฟล์นักเรียนนะครับโอกาสเนี่ยไว้วางใจให้ชินเนี่ยครับดูแลชมรมลึกลับแทนเธอในเวลาที่เธอเนี่ยไม่อยู่เพื่อนในโลกออนไลน์โอกามีเพื่อนค่อนข้างมากเลยแหละ ซึ่งรู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ตพวกเขามักจะพูดคุยกับศาสตร์ลึกลับและเรื่องธรรมชาติอยู่เป็นประจำเรามาดูกันที่คนในครอบครัวกันบ้างครับ พ่อแม่ของโอกาเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการที่มีชื่อประมาณว่าการให้คำปรึกษาทางจิตวิญญาณ ซึ่งให้บริการเกี่ยวกับการไล่ผีการเข้าร่วมวิญญาณการทำนายโชคชะตา และการให้คำแนะนำทางจิตวิญญาณแม้ฟังดูจะเหมือนอาชีพที่หลอกลวงแต่ทั้งคู่เชื่อมั่นจริงๆว่าตัวเองเนี่ยครับกำลังช่วยเหลือผู้คนอย่างจริงใจและมีความหมาย โอกาเองก็ให้ความเคารพและเห็นพ่อแม่ของตัวเองนะครับเป็นบุคคลสำคัญในชีวิตสัตว์เลี้ยงของโอกา โอกามีสัตว์เลี้ยง เป็นทารันทูราโอ้โหแมงมุมยักษ์ขนฟู เดิมทีแล้วอยากเลี้ยงมันเพราะว่ามันดูน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุก แต่ว่าตอนแรกคือเป็นไง กลับกลัวมันเสียเอง อย่างไรก็ตามครับ ความกลัวนั้นก็ค่อยจางหายไป จนท้ายสุดแล้วในที่สุดครับ เธอก็มองทาราทูล่านั้นเป็นเหมือนกับเพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่งที่เธอรักและดูแลด้วยความเอ็นดู ต่อไปบูโดมาสุตะ โอกาเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนกับบูโดนะครับแค่นั้นเลย ซูเวเระไซโตซากิคือมีแผนการว่าจะให้วิธีการกำจัดโอกาสนะครับอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับซูเมเระไซโตซากิและในอนาคตอาจมีความเป็นไปได้ว่า หลังจากที่โอกาสถูกฆ่าไปแล้ว เธออาจจะปรากฏตัวในเกมในฐานะวิญญาณเช่นเดียวกับซูเมเระต่อไปคู่แข่งคนอื่นๆ เช่นอามาเดยากะและอาสุริโตและฮานาโกะยามาดะ คู่แข่งทั้งสามเนี่ยครับเป็นคนที่มีจิตใจดี ถึงแม้ว่าโอกาสจะเป็นคนที่ประหลาดและไม่เข้าสังคม แต่พวกเขาทั้งสามก็ยินดี จะคบหาแล้วก็เป็นเพื่อนกับเธอ คนสุดท้ายครับโอโซโรฮิเดสุ ผู้พัฒนาเกมอย่าง Yandere Dev นะครับเคยกล่าวว่า การจินตนาการถึงมิตรภาพระหว่างโอกาและโอโซโรนะครับเป็นภาพที่น่ารักดี แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะให้สองคนนี้นะครับเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบใดดี คือมันก็ยากอะเนาะคือสองคนนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยครับ ก็จบแล้วสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเดี๋ยวเรามาดูข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับ เหตุผลที่เธอหายไปในช่วงสัปดาห์แรก ตามคำอธิบายของเยเดฟนะครับเหตุผลที่โอกาสเนี่ยต้องไปจัดการธุระส่วนตัวนั้นสำคัญมากๆ ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับความลับดำมืดของเธอเองนั่นแหละ และต่อมาก็ได้รับการยืนยันว่า เธอเดินทางไปทั่วญี่ปุ่นเลย ซึ่งก็มีพ่อแม่ไปด้วย ไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีชื่อเสียงว่าถูกผีสิง รายละเอียดเล็กน้อยครับ ถึงแม้ว่าโอกาสจะไม่ได้ใส่ใจดูแลทรงผมมากนะทรงผมอย่างกับสิงโต รกรุงรังมาก แต่นั่นแหละถึงแม้ว่าเธอจะดูเป็นคนที่สะบักสะบอมนะครับ แต่ว่าสุขอนามัยของเธอเนี่ย ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่บางคนเนี่ยครับคิดนะ เธอจะไม่มีวันอัญเชิญฟันเกิลขึ้นมาครับ เพราะนั่นเป็นการทำลายกำแพงระหว่างโลกของเกมกับผู้เล่น และอาจสร้างความขัดแย้งของสิ้นเวลาได้ เช่นเดียวกับเรียวบะไอชิ ก็คือเหมือนกับว่าฟันเกิลเขามีไว้เพื่อสื่อสารระหว่างผู้เล่นกับเกมครับ แกเป็นตัวละครในเกมคือแกไม่เกี่ยวข้องอะปะเนี้ย นอกจากนี้นะคือฟันเกิลเนี่ยไม่ใช่ฟันเกิล โอกาสนะครับก็ยังเคยปรากฏตัวในสื่อที่ไม่ใช่ yandere simulator อย่างเกม Yandere Tales ซึ่งเป็นเวอร์ชันล้อเลียนจาก Undertale ครับ โดยรับบทเป็นตัวร้ายหลักในภาคนี้เนี่ยคือไอโนะเป็นตัวเอก ซึ่งทั้งสองนะครับก็ต่อสู้กัน อ่ะก็จบแล้วครับสำหรับประวัติของโอการุโตะเนาะก็สำหรับคลิปหน้านะครับก็จะเป็นคิวของอาสุริโตะรู้สึกว่าจะไม่เยอะนะครับค่อนข้างที่จะน้อยเลยสำหรับอาสุเพราะว่าเป็นหนามหัวใจ underrate ครับ <laughs> หนามหัวใจถูกลืม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเห็นชอบก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับผม และก็ที่สำคัญนะครับ คือใครมีความคิดเห็นอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเนี่ยไปละไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ